สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ
ครับ
วันนี้พี่ป้าก็ทำสปาเกตตี้ให้พี่พลอย ด้วยกัน
<laughs>
คนละจานเลยไหมอร่อย อร่อย
Good.
ป้าก็ทำสปาเกตตี้กินวันนี้เป็นวันอาทิตย์ พอดีวันนี้พี่พลอย
Mm-hmm.
ไม่เรียบร้อยหน่อยนะทำ ที่เรียกอะไรนะ
Color, it's a color.
<laughs> คัดเลย โกกผมออก
<laughs> Color.
เดี๋ยววันนี้ป้าก็ทำสปาเกตตี้ให้กิน กินด้วยกันนะจ๊ะ เต้นใหญ่จัง
Mm.
โอ้เต้นใหญ่ อืม
Good. Oh, okay. Oh.
อร่อย
Spicy, no?
เนาะ บอกเดี๋ยววันนี้ฉันจะทำสปาเกตตี้นะก็บอกเออพอดีวันนี้วันอาทิตย์ ซื้อเต้นซื้ออะไรมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดเนี่ย เออก็ดีเหมือนกันวะ <laughs> อร่อย
Happy Sunday.
พอดีไปให้ร้านเขา ทำไงพอดีเอ้ย ยังไม่เสร็จก็กลับมากินสปาเกตตี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปล้าง <coughs> ขี้เกียจนั่งรอที่ร้าน กลับมาที่บ้านเราดีกว่า
Today, no music, no music, no.
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
<laughs>
อร่อยนะนานๆกินที ป้าแกดีใจนะเนี่ยถ้าพี่พลอยเขาทำอะไรให้เนี่ยพี่พลอยทานทานอย่างเงี้ย ถ้าว่าอร่อยเงี้ยเออชอบ วันนี้วันอาทิตย์ทานข้าวกันหรือยังคะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างวันนี้ พี่พลอยไม่ไปไหนหรอก อยู่ห้องเนี้ยสบายใจ นี่ยังเหลืออีกนิดนึง no
For you?
no
For me?
yes
Oi.
ให้ป้า <laughs>
Top.
yes อยู่นี่ พี่พลอยแค่นี้พอ อาหารฝรั่งทานไม่ค่อยเยอะๆหรอก เนี่ย มื้อเที่ยง โอ้เที่ยงครึ่งพอดี เที่ยงครึ่ง เดี๋ยวมื้อเย็น มื้อเย็นมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะหมูหมูอะไรนะหมูแดดเดียวใช่ไหม หน่อยนึงเดี๋ยวข้าวเปล่านิดนึงพอมื้อเย็น <coughs> ปกติมื้อเย็นพี่พลอยไม่ทานข้าวไงจะทานผลไม้แทน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยกลับไปเยี่ยมบ้านเหมือนเดิมนะคะไปทุกบ้านค่ะไม่ต้องกลัว ช้าหน่อยแต่ก็ไปแต่ก็ไม่ช้าค่ะประมาณสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พลอยไปแน่นอน
Oh, good. Not too much.
กำลังดีเลยแค่เนี้ย
Pompoen, pompoen.
อาหารง่ายๆของพี่พลอย <laughs> ทานง่าย หมดแหละ จานหนึ่งเลยแล้วเนี่ย
Hmm. Beautiful.
ป้าดีใจ
Too much, too much, too much.
ดีใจนะถ้าเขาทำถ้าเขาทำอะไรออกมาแล้วถ้าพี่พลอยไม่ทานเนี่ยแกน้อยใจป้าน่ะแกน้อยใจว่าทำไมเธอไม่กินของฉันเวลาฉันทำตั้งใจจะทำให้เธอเธอก็ไม่กินวะแกน้อยใจไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อย
Finish. Mm-hmm.
Looking ที่แฮปไหมแฮป
Oh.
ว่ามีอะไรกินอีก
Water. Banana. Water.
No banana.
Water.
No no stop stop.
Stop. Yogurt.
No problem. โอเค
Stop.
พอละ
Later, later. <laughs>
โอ้ยอิ่มกี่นาทีละอิ่ม <laughs> ดีใจดีใจว่าเรากินของเขาหมดก็อร่อยดีเนาะนานๆที
Hey, you eat. Oh, oh.
เดี๋ยวพี่พลอยก็ไปล้างหัวต่อไปล้างที่ร้านเดี๋ยวไปตัดผมออกนิดนึงยาวละตัดออกสักแค่คอกี่นาทีแล้ว
Oi.
กี่นาทีแล้วคะแปดนาทีละแปดนาทีละงั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมบ้านเหมือนเดิมไม่ลืมไม่ลืมสัญญาไปแน่นอนพี่บ๊ายบายบ๊ายบาย
No, bye bye.
บ๊ายบาย
<laughs> Cream, cream.
<laughs> โอเค
<laughs> Shower. <laughs>
<laughs> โอเคแค่นี้นะคะบ๊ายบายจ้า